ผม ช่อง YouTube บ่าว ตจว ครับ มื้อนี้มาขายรถ มีคนมาลองรถให้เบิ่งครับผม ครับ ซุปเปอร์เอ็กซ์
13,000
ครับผม มาลองรถ มีคนมาซื้อรถครับผม
เป็นหมื่นหมดแล้วไปบ้าน
เออ
ไม่มีหอดหมื่นเขาจ้างมา7,000 จ้างเขาได้เป็นมาหลาด7,000
มึงครับผมซุปเปอร์เอ็กซ์ 200 รอกันดีๆเบิ่ง สภาพ
บอกเลยแต่ว่าสองคนใจ
ซุปเปอร์เอ็กซ์ นี่ครับสภาพช่วงล่าง เยี่ยมๆ ใสๆ
แม่นอยู่ เขาเอาของไปขายอ่ะ แต่ว่าเขา
บอกเลยแค่เรียครับ
เอากำไรเนาะ
สดใสยังเจียว ยังบ่ทันได้ล้างเลยครับคัน ซุปเปอร์เอ็กซ์ 200 นะครับผม สภาพราคา 1.6 ล้าน เปิดกัน
ไปเอา
13,000 น่าจริง
เอา
ต่ำ 16 ผมขายให้บ่ได้ไงวะ อันนี้คือเอาคางเงินออก ผมขอ 30,000 อะ ถ้าผมซื้อมากับเกือบ 16 อะ ผมใจขายหนาตอนนั้นเนาะ โอ้ย 3-4 หมื่น แค่เปิดงานมือเดียวเลยครับ
นี่มันบ่ได้เสียงานแล้วนี่
ไปเนาะ ก็เอาไปก็สิไปเก็บ ถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานได้ก็ดี จะเอางานเขาก็สิออกมาขอสิ้นเดือน
ผมดันภูเขาต้นไหนผมเอาไว้
บ่รู้ตนหรอกครับ นอนฟัง
ฟังอยู่นั่น ผู้เฒ่าเพิ่นว่า เออ
พอผมอยู่หนา ฮัลโหลพอ
สภาพนี้ครับพี่น้อง
ที่ผมนะขายบ่
ซูเปอร์ XM Super X 200 13,000 13,000 ชั่วโมง
ฮัลโหล
ตัวนี้จบบ่จบ
เออ
เปิดราคา 60
เฮาสิขอจบมัน 16มันให้เฮารับผิดชอบเพราะตัวมันบ่นั่น
16จบไม่จบ
วางไหน
แต่ผมไม่รู้ ผมให้ดูความสวยความงาม
ได้เราเฮาได้ว่ามันบ่ยากหรอกเฮาก็บ่ผมว่า
ช่วงล่างเป๊ะ สภาพรถ16เลยพี่น้อง
มันก็ว่ามันขายมาได้คันมันว่ามันออกของเฮาหมด เออมันว่ามันขายมาได้ เฮาก็บ่ได้ไปอีกสิพาแต่ว่าจบ
เบิ่งไกลๆเลยครับผมจะไปเข้าใกล้แดดร้อน
จบก็ สิได้ไปมึงตัวใหม่เพราะว่ามันก็ มันจะมีหมองดีมีหมองเสีย
เบิ่งตัวงามนี่นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับ คลิปสั้นๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจวนะครับพี่น้อง สวัสดีครับผม